สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาเล่น Jhin นะครับผมวันนี้ผมมาเล่น Jhin rune Dark Harvest ผมจะมากระทืบเลนแบบนี้เลยนะครับดูนะครับกระทืบแบบเนี้ยกระทืบเลนแม่ง <laughs> ตาท้ายปะครับยังครับยังครับเพิ่งสองตาวันนี้เอาแบบทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนติดเกมบอกเลยว่า rune Dark Harvest เนี่ยของแท้นะครับทุกคนกระทืบเลนยับ <laughs> เฮ้ยแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยถอยโหมันไปครับเราเข้าเลนเลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยป่าแล้วนะป่าปล่อยมันไปเฮ้ยใครเข้ามาเมื่อกี้เอาไงเดียในพุ่มนั้นมีคนอยู่พุ่มไม้กินคนอ่ะพูดจริงนี่ไงพุ่มไม้กินคนไหมล่ะมือแม่งบอกไว้หนึ่งกันอย่างนี้เลยเหรอมาดิขอกระทืบเลนน่ะ Dark Harvest เด้งได้ยังรัด minion ก่อนนะครับตอนนี้ชิบหายแล้วเขาเวล2ถอยเลยมึงหลุดนะมึงหลุดเดียวโอ้ดูไม่โดนขอ Dark Harvest หน่อยเฮ้ยโอเคได้ Dark Harvest แล้วคุ้มเฮ้ยมีคนมามีคนมาว่ะขอ Dark Harvest หน่อยดิขอ Dark Harvest หน่อยดิบึ้ง last shot แล้วหนึ่งทีขอหน่อยขอหน่อยโอเคไม่เป็นไรแบ่งกันเนาะแบ่งกันไปสวยนะมาแบบกระทืบเลนผมมาเลยกระทืบเลนเฮียอะไรป่ามาช่วย <laughs> โอ้โหแม่งฟีดเลนแม่งเอ้ย minion ผมหยาบอยู่ป่าเขาไม่รู้อยู่ไหนนะครับขออนุญาตเล่น safe ก่อนแล้วกันเนาะมึงมาดิกูยิงสักทีดิมึงยังไงขอยิงฟรีทีนึงมองไม่เห็นใครเจ็บกว่ากันวะไอเวนขอยิงหน้ามึงหน่อยนี่มาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วเล่นด้วยความโกรธแค้นเปรตนี่มึงทำอะไรมึงทำอะไรเล่าแม่งมันทำลายหวาดผมของทีมผมว่ะไอ้ทาริกหายไปไหนเนี่ยฆ่าแม่งเลยไปฆ่ามันไปไหนไหลกลวกทาริกมันไปช่วยเพื่อนเลยโอ้ทาริกแม่งตีมังกรโดนมาแล้วขอ แม่งไอ้จริงไม่วิ่งหนีว่ะ <laughs> เฮียผมรู้สึกว่าผมไอ้นี่เกินไปว่ะห้าวไปว่ะ โอเคได้ Dark Harvest แล้วนะ มา โอ้โหแม่ง freeze lane อีกแล้ว minion กู แม่งเป็นไรวะ freeze lane น่าเกลียดเจ๊เป่ง ถอยก่อน มึงตายได้นะกูบอกเลย เดี๋ยวหาจังหวะ ulti นะครับ เล็งอยู่ผมเล็งอยู่ ผลิตเขาไม่ยอมกลับบ้านอ่ะ มันต้องโดนลงโทษหน่อยแล้วไหมวะ ไม่ให้เข้าคีปนะอย่างงี้ แม่งมันนะ ผมมันหน้ามันมากเลย โอ้โหดูเลือดแม่งดิครับ ไม่เป็นไรนะเราได้ปั๊ม Dark Harvest มา มาดิมาดิมาดิ ไอ้จริง มึงยิงแรกกูไหมล่ะ จริงมันไม่กล้าเว้ยมันไม่กล้าผมเว้ย ขอนัดสี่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 ขอสี่ขอสี่หน่อยขอสี่หน่อยโอ้โห แค่อยากขอสี่อ่ะ อุ้ย เป็ดปลาอะไร วิ่งเร็ว Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh แม่งรอดหมดเฮีย แม่งมาสี่ตัว โอ้ย อันเดียเอาหมดอะ อันเดียโอ้ดูมันรับ damage กันดิ โอ้โหสวยครับไอ้ลำมัดแม่ง โดนไปดิ ไอ้เคผมดันบ้านยาวอะ ฮาไปหน่อยว่ะตอนนี้แต่โดยรวมถือว่าโอเคนะ จุกส์ เอาไอ้เป็ดนี้ก่อนเลย โอเคดาเลียสแม่งเอาเหมาหมด เอาไอ้เคตาย เฮ้ย อะไรลอยมาวะ มึงเป็นเฮียอะไร โอ้โหสกิดเฉยผมทำได้แค่สกิด ตัวนี้มันมา ถ้ำมองอะไรวะเฮ้ยเอ็งถ้ำมองอะไรเนี่ย ไอยอริกไอทาริกแม่งถ้ำมองว่ะ โอ้โห โอ้โห เจอทาริก ulti เข้าไป เจอเปิดคลิปแบบ กระทืบเลนเข้าไปอายคนเหรอเอ้ยไม่ใช่อายดีแบบ เขินอะ <laughs> เฮ้ยมีประเด็นแล้วว่ะ โอ้โหดาเลียสวิ่งโคตรเร็ว <laughs> เฮ้ยดาเลียส เอ็กเล่นโกตีเหมือนกันนะเนี่ย จริง มึงไปไหนวะ บึ้ม ป้อง โดนผมเล่นหมดอ่ะ เอาไอ้เหี้ยนี้โดน รอแอซิดแล้ว โอ้ โหแม่งกะลาด ไปมาสนุกกันดีกว่าครับ มาสนุกกันดีกว่าครับน้อง เอ้ยโอเค ผมมีเกิดใหม่ งงอะดิ ผมไม่ตายง่ายๆอะครับ <laughs> ไป เหี้ยแม่งเพื่อนกูจะโยน หยุด โอ้ my god แล้วมึงแจกให้จริง ชิบหายแล้วโอ้โห แจกใครไม่แจกแจกจริง โอ้โหแจกจริงอีก2ตัว ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ shit ยิงหน้าแม่งดิ ไปแล้วมันไปแล้ว แม่งมีชกนิ้วโป้งให้กันด้วยหรอ อ๋อ ไอ้ลำมอน ไม่ได้ออกจากเกาะ หยาบอยู่อะ เฮ้ยมึงไม่เนียนติ โอ้ย บังเขาหายแล้ว บังเขาหายแล้วบังเขาหายแล้ว กระทืบเลนไหมตานี้ แม่ง สกอร์ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เลยว่ะ517นะครับน้องๆกลับมาที่ Emerald 1กันแล้วนะครับผม เวียนว่ายตายเกิดจริงผมเวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่ Emerald 1กับ2เจอโยเนะผมอัพ3มากดดันเลนได้อยู่นะ มาครับโยเนะจังอ่อนข้อให้ผมด้วยนะ ตีไป1ที2ที3ที เอ้ยอ๋อตีคีปโอ้ผมพลาดจัดเลยดอกที่4เมื่อกี้ตีคีป เดี๋ยวเรารอจังหวะเขาจะลาดมินเนี่ยนนะ ไม่โดนไป1นัด เขามีพายุเราต้องระวังดีๆ ผมจะพยายามเล่น play safe นะครับ เพราะว่าผมเห็นจุดอ่อนของผมละผมเล่นห้าวไปหน่อย ป่าเขาเป็นไดอาน่าด้วยน่ากลัวนะ นี่ ไม่ให้เข้า minion ขอโทษด้วยแรมมัดเราตัน creep ไปซะแล้ว ป่าเขาโผล่ใน minimap แล้วนะ Electrocute ลั่นไปดี อุ้ยเกือบล้านรถว่าว มาดีนะตอนนี้ผม อุ้ยโหรถป้อมตีแบบ what the fuck อะเสียดายชิบหายเสียดายเลือดนะครับ ผมอยู่จุดตรงนี้ไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวโดนไดอาน่าแก๊งได้ ผมต้องรีบดัน wave เข้าเพื่อจะได้ reset minion wave นะครับเอากลับบ้านเลยเดี๋ยว CS ถือว่าไม่แย่อยู่ที่8นาทีต่อเอ้ย8ตัวต่อ1นาทีนะ กูต้องลัดรถถังกูรู้ เพื่อนกูมาแล้ว ไพ่ฟ้าไป1ดอกสวยมากเลยมัด มันเล่นดีมากเพื่อน เอาแล้วอ่ะทุกคน ใครพลาดอีก1ตัว คนนั้นจะได้ ฟีดไปครอบครอง เขาวิว6แล้ว มันวิว6มัน solo queue เราได้อยู่ เดี๋ยวเรารีบเวล6แล้วเราจะไปไล่แก๊ง เล็งเป็นเลนล่างอยู่นะครับตอนนี้ แฟดเลย โอเคเราไม่ได้เสีย quest เชี่ยผมไพ่ผิด เสียดายมากเลย มีแต่ผีฆ่าผม สวยนะเราได้3คิวก่อน บ้านก็อยากกลับ คีปก็ต้องเอา ผมอยากออกรองเท้าเจาะเวทว่ะซานี้เอาแบบแรงแรงแล้วห่ำไปเลย มันเขาจะตีมังกรกันอยู่แต่ผมไม่น่าไปนะ เพราะว่าแรมมัดเราก็ไม่อยู่อ่ะ เสียเวลา ผมไม่กล้าเล่นนะผมว่าผมโดนเพ่งเล็งได้อ่ะ ไดอาน่ามันฆ่าเราง่ายมาก นี่เห็นไหมไดอาน่ามาแล้วเห็นไหม ผมว่าแล้ว มันหายไปไหนไม่รู้เรารีบดันนอนนะครับ อุ้ย เปรตนี่ วิ่ง แล้วก็ข้อเสียที่ผมเล่น Twisted Fate ไม่ค่อยดีคือผม ulti แล้วไปแล้วแบบไม่ได้อะไรอ่ะนี่คือเสียหายหนักมากนะครับ เรียกได้ว่าอยู่เฉยๆดีกว่า อย่าใช้จะดีกว่านะครับ นี่ไพ่ตันเป็นเต็มหน้า สวยอยู่นะ สวยคุ้มจัด เขาเพ่งเล็งผมแบบว่าบ้าคลั่งอ่ะแต่ดีนะเพื่อนผมซ้อนกันดี แม่งไพ่ผิด โอ้เฮีย เร็วจัด ไพ่แดง3ใบแล้ว ได้มังกร คุ้มละ ผมมันดันบ้านได้อันนี้พังไปแล้ว protection สวยมากมีฟอร์จูนมาช่วยเอา first turret ไปเราไปกระทืบเลนล่างกันต่อครับ ระเบิด ระเบิดอะตานี้เรามากันโคตรโหดนะครับ ทีมนู้นแบบระเบิดเถิดเทิงอะตาเนี้ย แม่งไพ่ผิดโอเค แต่ได้อยู่ สวย ใครอยู่คนเดียวนี่โดนเราอันตีเล่นนะ <laughs> แม่งเลือดเด้ง เจอกันว่ะเพื่อน ยอริกแม่งมาดันอีก เผลอไม่ได้นะยอริกเนี่ยมันดันโหด รู้ตัวอีกทีบ้านเราอาจจะพุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอยากไปเล่นกับเพื่อนมากกว่า แม่งให้ผมกันบ้านอีกแล้ว เกิดสุดอะ เฮ้ยเพื่อนตายหาหมดแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว ได้บูบัฟ โอ้ยแม่งจะตึงว่ะ แม่งบ้าจัด ได้อยู่อะ แต่ตึงศาสตร์ เพื่อนเราผิดตัว โอ้แย่เลย เพื่อนเราผิดตัว ผมตันในตัวนู่นนามิ ทำอะไรไม่ได้ปาไพ่ได้อย่างเดียวรอเพื่อนเกิด โอ้ยมันจะไม่กลับมาจริงหรอ ฟอร์จูนแม่งอันจีได้เสียเปล่าจัด มึงควรเอานามิก่อนเว้ยแต่ไม่เป็นไร ตามต่อดิ ตามกินเลือด ตามต่อดิ ไอ้เหี้ยนี่ไปไหนวะ ปึ๊บเมใจมา ถ้าได้สแต็กสัก25จุ้งกันบ้างและมีดุ้งอะครับผมบอกเลยสแต็ก เฮ้ยผมไพ่ผิด โอเค นามิก่อนได้ไหมอ่ะ ตัวนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ ปึ๊บ ตัวนี้ไปไหนอ่ะ ดีนะที่ผมปล่อยมิสฟอร์จูนตายห่าไป แม่ง position มันผิดตรงนั้นอ่ะมัน ulti ไม่รู้ ulti ใครอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮียนี่เลย ไม่ไหวแล้วไม่ได้แล้ว เพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเชี่ยเราเสียแฟด บ้ากามจัดบ้ากามจัด นี่เราบวกได้นะเนี่ยไอ้เฮียนี่มันอยู่นี่อ่ะ ปันหน้าแม่งก่อนเลย ตาย ล้วงหลัง ปุ๊บนาฬิกาทองถ่วงเวลา อุ้ยผมโดน สวยบาลอนไหม จะจบเลยเหรอฝืนไปเป้าเฮ้ยมึงป้อมยังไม่แตกเลย หายแล้วทีมกู แม่งเป็นข้างอะไรกันวะ กูมาด้วยก็ได้เฮีย จบแม่งเลยเพื่อน ตันหน้า ดีบ้าน ดีบ้านดู โอ้โห สวยครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
เป็นเหี้ยอะไรของมึงอะ